สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูปัญหา เครื่องปริ้น L Series ของ Epson ดูดกระดาษไม่ลงนะครับ บางทีมันมีฝุ่นไปเกาะ ตรงลูกยางชุดฟีด ด้านล่างนะครับ ทำให้การดูดกระดาษนั้นลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ เรามาดูวิธีการแก้ไข ชุดฟีดกระดาษ Epson รุ่นนี้กันนะครับก่อนอื่นเรา ยกเครื่องยกด้านท้ายเครื่องขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไขควง ค้ำไว้อย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บเราก็ถอด ตัวนี้นะครับ ถาด รองน้ำหมึก กันน็อตตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดถาดออก สไลด์ไปนิดเดียว อย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆถอดออก ครับ อันนี้คือชุดลูกยางฟีดด้านล่างนะครับมันจะมีด้านบนอีกลูกนึงส่วนตัวนี้คือด้านล่าง เวลาถอดนะครับ ปลดล็อก สปริง ตัวนี้ออกก่อน วางไว้แล้วก็ ลูกยางตัวนี้จะถอดยังไงนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ง้างตัวแกนสีเหลืองนิดนึง ง้างนิดเดียว แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับนี่ครับคือ ลูกยาง ชุดฟีดด้านล่าง ตัวนี้ เอาไปล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ น้ำยาล้างจานนะครับซันไลต์ เหมือนของ Canon ที่เคยทำในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับคล้ายๆกันเอาล้างน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ สไลด์ ละเลงให้ทั่วนะครับ มันจะสร้างความหนืดที่ผิว ยางตรงนี้นะครับสร้างความหนืด พอล้างมาเสร็จปุ๊บ ก็ เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่ คืนเหมือนเดิมนะครับ ใส่แบบนี้นะครับใส่ เอาด้านเขี้ยว ด้านนี้นะครับ ห้ามผิดด้าน <laughs> เดี๋ยวใส่ไม่ถูก เพราะว่ามันจะล็อกไม่ได้นะครับ เขี้ยวนี้ก็จะล็อกกับเขี้ยวนี้นะครับ เอาเขี้ยวด้านนี้ด้านงอเอาเข้าด้านในแล้วก็เอาใส่ร่องนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ง้างแกนสีเหลือง ช่วยนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดันตัวนี้เข้าไป มันจะหนืดๆหน่อยนะ ค่อยๆดันเข้าไป ปึ๊บ นี่นะครับ เข้าล็อกละ ในส่วนนี้เราก็ใช้แปรงเป่าหรือว่าใครมี blower ที่ว่า ล้างแอร์ก็เป่าฝุ่นในส่วนนี้ออก โดยก็ดีนะครับเพราะว่า ฝุ่น มันจะไปเกาะที่ผิวลูกยางด้านล่างกับด้านบนทำให้การ ฟีดชุดฟีดทำงานไม่ดีพอนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ ตัวล็อก ประมาณนี้นะครับ ใส่ปุ๊บ เวลาเราถอดอย่างนี้ใช่ไหม ใส่ปุ๊บแล้วก็ เลื่อนมาด้านซ้ายนิดนึง จะตรงล็อกนี้พอดีขันน็อตนะครับ พอเราใส่ชุดฟีดเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลอง print test ดูนะครับว่ากระดาษ ดูดออกดีไหมครับ โอเค อีกครั้งนะครับ เราจะเห็นการทำงานของชุดฟีดอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ทำความสะอาดชุดฟีดแล้ว ชุดด้านล่างนะครับ มันก็จะทำงานเสถียรดีนะครับดูดทุกใบ นะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ไม่ยาก บางทีชุดฟีดยังไม่เสียนะครับแต่ว่า ผิวของลูกยางมันเป็น มัน ไม่เรียบ มันมีความมันของลูกยาง ผิวลูกยางนะครับทำให้การดูด ดึงกระดาษนั้นไม่ดีพอ เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ